และตอนนี้เธออยากกินแพนเค้ก ไม่มีปัญหา
Hey.
คุณย่าตื่น พวกเราต้องทำแพนเค้ก อ๋อฉันรู้วิธีทำมัน คุณย่าและเชฟผสมแป้งได้อย่างรวดเร็วจนไม่มีใครทันสังเกตเห็น และตอนนี้พวกเขากำลังทำแพนเค้กให้สุก ดูน่ากินดี แต่ฉันทำได้ดีกว่า ฉันจะใส่สีผสมอาหารลงไปในแป้ง และทำให้แพนเค้กมีหลากหลายสี ว้าว แอนดี้จะทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาให้สาวน้อย ดูแพนเค้กสีสันสดใสนั่นสิ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ และก็สวยงามด้วย โอ้เธอนี่เหลวไหลจริงๆแอนดี้ โดยปกติสิ่งที่ดีที่สุดในการกินคู่กับแพนเค้กก็คือน้ำผึ้งและเนย นี่คือเครื่องพิสูจน์เลย แพนเค้กกับน้ำผึ้งงั้นเหรอ มันทำให้ใครทึ่งไม่ได้อีกแล้วล่ะ นี่คือสูตรแพนเค้กจากมือโปร และฉันต้องใช้ไข่ด้วย และนี่เขาเรียกกันว่าไข่น้ำ วิธีการทำก็แค่ ต้มน้ำในหม้อและตอกไข่ลงไป และในขณะเดียวกัน ฉันจะตกแต่งด้วยแฮมและผักใบเขียว และวางไว้ให้สวยงาม ถึงเวลาที่สาวน้อยได้ชิมอาหารจากความพยายามของผู้เข้าร่วม challenge แล้ว จานแรกเป็นของแอนดี้ มันอร่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกินกับมัชเมลโล่ ตอนนี้ก็มาลองชิมแพนเค้กของคุณย่า มันดูธรรมดามากแต่ก็อร่อยมากเช่นกัน แพนเค้กของเชฟดูไม่ธรรมดาเลย แต่ไข่แดงดิบของไข่น้ำทำให้มันดูไม่น่ากิน สาวน้อยไม่ชอบเท่าไหร่ และชัยชนะก็เป็นของแพนเค้กสายรุ้งของแอนดี้ เย้ ฉันชนะ ให้ฉันช่วยปรับมันไหม อย่าจับนะคุณย่า เอาล่ะทุกคน สาวน้อยอยากกินสเต็กช่ำๆ ไม่มีปัญหา ย่าทำได้ แน่ใจเหรอ ฉันโอเคนะ แค่นี้เอง เอาเนื้อออกมาและจีมันไม่เห็นยุ่งยากเลย แล้วจะทำสเต็กยังไงถ้าไม่มีน้ำมัน ต้องเคลือบน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อน จริงเหรอ งั้นฉันก็ใส่น้ำมันเหมือนกัน แอนดี้ อย่าใส่น้ำมันเยอะเกินไปสิ แล้วก็ใส่ให้มันลงกระทะด้วย ตอนนี้เราจะเอาเนื้อลงกระทะและย่างมัน ว้าว ประทับใจใช่ไหม ใช่เลย ฉันก็ทำได้เหมือนกัน แน่นอนแอนดี้ แต่สิ่งแรกต้องโยนให้ลงกระทะก่อนนะ โอ้ฉันไม่ได้พลาดนะ ฮ่าหนุ่มน้อย ดูแลจำไว้นะ และสเต็กของฉันก็เกือบจะพร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย โยนได้สวย ฉันก็ทำได้ย่าดูนะ ผมจะโยนเดี๋ยวนี้แบบเชฟตัวจริง
No!
โอ้ไม่นะ มันตกลงไปบนพื้น ใช่แล้วมันก็เต็มไปด้วยผมและฝุ่นผง แถมมันยังไม่สุกด้วย บางทีอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นกันได้ ไม่นะถ้าเสิร์ฟแบบนั้นไม่ได้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆ มันจะปกปิดทุกอย่างได้ เห็นไหม กลิ่นหอมมาก ขอบคุณมิอา สเต็กของฉันสวยมากจริงๆ แต่ยังต้องตกแต่งนิดหน่อยด้วยใบโรสแมรี่ แต่นั่นคือของตกแต่งที่คุณย่ามีเหรอ ฉันรู้จักอะไรที่ดีกว่านี้ ว้าวมีอารู้จักความลับของสเต็กสีทอง และมันมีสีทองจริงๆ เหมือนสเต็กในร้านหรูๆเลย เนื้อต้องถูกหั่นด้วยมีดคมๆ สเต็กได้ออกมาสวยงาม อย่างนั้นเองเหรอ เราไม่รู้มาก่อนเลย พร้อมแล้วเอาไปเสิร์ฟได้ ในที่สุดสาวน้อยก็จะลองกินสักที แต่เนื้อกับซอสมะเขือเทศไม่ทำให้เธออยากกินเท่าไหร่ ดูดีๆสิ เธอคงเห็นผมและฝุ่นแล้วล่ะ
Oh my.
มาที่สเต็กสีทอง เธอจะชอบรสชาติของมันไหม มันก็ดูน่ากินนะ แต่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ สเต็กของคุณย่า มีกลิ่นหอมน่ากินและที่สำคัญมันมาได้รับความสุขที่เธอชอบ ธรรมดาธรรมดาแต่อร่อย อย่างไม่ต้องสงสัยสเต็กของคุณย่าเป็นที่หนึ่ง ย่าชนะ เย้ ถึงเวลาของของหวาน และสาวน้อยก็อยากกิน ไอศครีม โอ้ฉันรู้วัตถุดิบมันคือไอติมผัด ได้ย่าจะทำให้กิน ไม่มีอะไรยุ่งยาก
Oh.
วัตถุดิบมีอะไรมั่งนะอ่าฮะต้องสับมันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆได้แล้ว สวยจัง แต่ฉันกำลังสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็ว ย่าง่ายสุดๆ ฉันชอบสับไอศครีมมาก ระวังหน่อยนุ่ม อย่าโยนอาหารไปทั่วสิ โอ้ผมสนุกไปหน่อย โทษฮะคุณย่า แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพอให้เด็กมาทำงาน ในขณะเดียวกันฉันก็เตรียมทุกอย่างไว้เสร็จแล้ว เหลือแค่จัดจานสวยๆก็พร้อมแล้ว
Nice.
ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ ฉันจะตกแต่งมันด้วยผิวมะนาว รสเปรี้ยวของมะนาวจะเข้ากันสุดๆกับรสหวานของไอศครีม เพิ่มใบมิ้นท์และที่สำคัญใส่ควันจากน้ำแข็งแห้งด้วย นี่คือการเสิร์ฟไอศครีมของร้านอาหารดีๆหลายร้านเลย ดูน่าทึ่งสุดๆ มหัศจรรย์มาก ย่าก็เตรียมเสร็จแล้วเหมือนกัน ก็เหลือแค่ตัดและตักออกมา มันไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ไอศครีมมันติด ช่างเถอะ แค่ตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตก็พอ
No.
ฮ่าตลกจัง ฉันก็เกือบจะเสร็จแล้ว ไม่อยากยุ่งยากมากมาย เอาใส่ถ้วย และตกแต่งด้วยวิปครีม ฉันชอบมันสุดๆ ฉันจะใส่จัดเต็มให้สาวน้อย และก็โรยด้วยลูกกวาดสกิทเทิลสี rainbow ก้อนน้ำตาล และก็โอริโอ และคุกกี้
Please.
คุณย่าขอยืมหน่อยได้ไหมฮะ เอาไปสิ ขอบคุณฮะ และตอนนี้ก็โรยด้วยซอสช็อกโกแลต โอ้นั่นมันหวานเกินไปนะ ใช่สิ มาดูกันว่าไอศครีมแบบไหนที่สาวน้อยจะชอบ ไอศครีมสีสันสดใสจากพี่ชายก็สวย แต่การนำเสนอที่สวยงามจากเชฟดึงดูดใจสาวน้อยได้มากกว่า ถึงเวลาลองชิมแล้ว โอ้แต่ผิวมะนาวมันเปรี้ยวเกินไป ไอศครีมแผ่นในซอสช็อกโกแลตดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่รสชาติของมันไม่ธรรมดาเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาลองไอศครีมของพี่ชายแล้ว ทั้งวิปครีมน้ำตาลก้อนและไอศครีม เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ และผู้ชนะก็คือ พี่ชาย เย้ ฉันรู้อยู่แล้ว ย่า ผมขอกอดหน่อย ทุกคนตั้งใจก่อน เราอยู่ในการแข่งขันทำอาหารนะ และสิ่งต่อไปที่สาวน้อยต้องการก็คือ ครัวซอง คนฝรั่งเศสชอบกินครัวซองกับกาแฟ โอ้ คุณย่า คุณมาจากฝรั่งเศสหรือเปล่า ย่ารู้วิธีทำครัวซองไหม ย่ารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ก็แค่เอาใส่เตา และหล่อจนแป้งเป็นสีเหลืองทอง ใช่ ฉันก็ทำแบบนั้นได้ แค่ไม่กี่วิ แล้วก็อบมัน ทำได้ดีมากหลาน ฉันไม่ยอมรับแป้งโดแช่แข็งแน่ ทำแป้งด้วยตัวเองไม่ยากขนาดนั้น และเชฟเมียของเราเคยทำงานที่ร้านอาหารในปารีส และเธอก็รู้สูตรที่เก่าแก่ที่สุดในการทำครัวซอง โดยสูตรนี้ถูกทำถวายพระเจ้าหลุยส์ พระราชาแห่งฝรั่งเศส นั่นก็หมายความว่าสาวน้อยกำลังจะได้กินอาหารสูตรราชวัง ตอนนี้แอนนี่และคุณย่ากำลังดูเชฟด้วยความตกตะลึง เธอนวดแป้งอย่างช่ำชองเป็นแผ่นบางและบิด ฝีมือสุดๆ ที่เหลือก็แค่เอาใส่เตาอบและรอ ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันจะเพิ่มนูเทลล่าเข้าไปในครัวซอง โอ้ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน อร่อย มารยาทหน่อยหลานชาย ถึงเวลาเอาครัวซองออกมาแล้ว น่ากินสุดๆ และหอมด้วย แอนดี้ ดูก่อนไฟไหม้ โอ้ไม่นะ พี่ชายมัวแต่กินนูเทลล่าจนปล่อยให้ครัวซองของเขาไหม้ ใช่สิก็นูเทลล่ามันอร่อยมากจริงๆ ไม่ต้องกังวลหลานเธอทำเต็มที่แล้ว เย้ครัวซองอบเสร็จแล้วใกล้ถึงเวลาเสิร์ฟแล้วล่ะ ผ่าตรงกลางแล้วก็สามารถใส่ครีมที่เตรียมเอาไว้ได้ ฉันจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วย และโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เพียง ทุกจานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิม ครัวซองไม่ไหม้จากพี่ชายดูสยองสุดๆ ใช่ อย่าลองดีกว่า อ้ากลิ่นหอมสุดๆ ครัวซองจากคุณย่าอร่อยจัง ทั้งหวานทั้งอร่อย สาวน้อยของเราชอบสุดๆไปเลย ว้าว สตรอเบอรี่ครีมหอมหวาน อีกทั้งแป้งครัวซองสูตรราชวังแสนอร่อย ไม่ต้องสงสัยเลย ครัวซองของเชฟได้ที่หนึ่ง
Oh, thank you.
ฮะ ฉันรู้อยู่แล้ว ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะ มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าว ฉันชอบขนมมากๆ มาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราได้สินะ อะไร ไม่มีทาง เธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ ฉันไม่ให้แล้ว เออก็ได้ แล้วข้าวกุญแจมา ขอบคุณยายตะกะ ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้ my god. โอ้แม่จ๋า น้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลย น่าสงสารนะ ก็ได้ ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลย ฉันกำลังไหม้แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมัชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อร่อยจังเลย นิโคลเราต้องช่วยไมค์นะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห เป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ย ฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่ มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วย หมวกอันนี้สามารถช่วยไม้ดับไฟได้ ไม้รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเอง โอ้ใช่ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มๆคำ เจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกละจริงๆเลยนะ น่าจะช่วยเพื่อน เธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะ มันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยแตก โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตาย มันเหม็นมากๆ ฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อน เธอต้องกิน ไม่เอาอะเธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เอามานี่เลย
Ew.
เออน่าขยะแขยงอะนี่มันแย่มากๆ ใช่แล้ว แค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้ยหยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมาก ไม้กำลังจัดการ ว้าว ฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ
No.
หยุดเลยสาวๆ นี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆนี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะเปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน ปืน blaster เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรอะ มันกลายเป็นหัวหอมสองอันทำยังไงเนี่ยนิโคล ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลยฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาลองยิงใส่ช็อกโกแลตกันโอ้ใช่มันได้ผลฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะ เห็นด้วยความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไรอย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆจัดการหัวหอมเลยนะเพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลย อ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบ โอ้เย่ฉันชนะฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรกมาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีมน่ากินมาก นี่มันอร่อยจังเลยอะ เธอโชคดีจังเลยฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ในตอนที่พวกเขาไม่มองมาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วยเอ๊ะน่าขยะแขยงแต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆนี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอนฉันอยากเปิดมาดูกันโอ้โหมันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอนแล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้วทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ ดูนี่สิ โอ้โห มันกลายเป็นของจริง ไม่อยากจะเชื่อ ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตาย ฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะวาดรูปแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้ว มันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะ เออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือ ฉันเอง โอ้โห ฉันได้ซูชิ มันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อน มันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะ ฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้มันต้องใช้งานยังไง เป็นไง เป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก
What?
ให้ตายอะไรกันเนี่ย ไม่ใจเย็นๆนะ เอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วฉันก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะเออ เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ย ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้ ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยง ฉันกินแล้วพอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริตนี่ต้องกิน ไม่จริงอะเอาล่ะ แต่ว่ากินได้ตะเกียบคงใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมาก เธอกินมันจริงๆอะ โอ้ใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันที ฉันกินหมดแล้ว ฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โห มันคือประตูมิติ มันโดนแล้วเข้าไป อะไรกัน เรากลับมาแล้ว ฉันจะไม่เปิดมาอีกตลอดชีวิต สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลย เห็นด้วย มาเริ่มกันที่ฉันกัน ฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม แล้วมันคืออะไรเนี่ย ปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะแล้วก็มีกระดิ่งด้วย อย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อร่อยแล้วก็สวยด้วย ฉันชอบมากๆ เค้กสายรุ้งก็นุ่มๆ นี่มันสุดยอดไปเลยอะหยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะ กินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเค มาลองกันเลยฉันได้ Pop It นะ สามารถเล่นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆ แต่ว่าเป็นเยลลี่ อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ เจ๋งอะสาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหมเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น อยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ขอดิวนี่นะ โอ้ไม่นะ มันใหญ่เกินไปแล้ว นิโคลช่วยด้วย บริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะ บริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลย ส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไงเอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมา แต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน โอ้ไม่นะผมทำผมฉันพังหมดแล้วจูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะ ใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด นั่นมันตลกมากแต่ฉันก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกันบริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆมันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้นมาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆนี่มันอร่อยมากๆฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะกินขนมของเธอสิ เยี่ยมมากฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะจะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน ใช่นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลยบริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ ลูกกลมๆไปกินหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆฉันอยากกินมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะฉันชอบเอาไม่นะฉันจะลอง โอ้สาวๆลองจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย เอ้ามันคืออะไรอ่ะ ผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกลับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไปใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วโอ้ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้ยสาวๆเราจะไปไหนเราจะให้มันกับผึ้งเนอะ ครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆและมันก็อยู่นี่เอาละมาดูกันนิโคลได้นาโชจูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยชิมนะ กลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอน เอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ย เอาล่ะอย่าตะกละนะ ฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะ แพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆขอเพิ่มอีกได้ไหมะ ไม่มีทางหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกัน จะไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย เออส่วนฉันได้อะไรอะ บะหมี่แห้งแข็งๆ ถามจริง จะกินได้ยังไง โอ้ ฉันไม่ชอบมันเลย ไร้รสชาติ แต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆ นี่เจลลี่ ดูนิโคลสิ เธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้ว เอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสิ นาโชจะทะลุกำแพงเลย เหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอ เรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตเทเบโรนะ อันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่โชคดีเลยอะ แต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆ ฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักหน่อยสิบริตนี่ บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยง น้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ
Oh.
โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้ว เอาล่ะนิโคลต่อได้ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้ แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะ มันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่ อร่อยจังเลย เป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้ว แต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะโทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ๊ะ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา จูลี่ได้แครกเกอร์ ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะ มาเริ่มกันที่บริตนี่ โอ้เย้เยลลี่ลูกตา เจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะนั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เอาใช่ อร่อยมากๆ ข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วย แต่จูลี่ตาเธอแล้ว ฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลอง มันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้ว เออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดา มันเป็นสีรุ้งด้วย สวยจังเลย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบจังเลยอะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้